Filme, og så skal jeg Og så skriver jeg at jeg skal tegne noe, det som jeg skal tegne. Og så Og så, og så filmer jeg litt at jeg tegner.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ฟังหลานชายพูด ภาษานอร์เวย์ค่ะ อ้าวพูดมาลูก Vær så god
Og så skal jeg filme litt når jeg eh, tegner, og så etter det så skal jeg filme mer. Og så, og så når jeg er ferdig å tegne, så skal jeg ta en sånn derre Så skal jeg lage sånn pil, og så går den innpå i en annen video.
Ja. Ja, hvilken?
Jeg vet ikke.
โอ้ย ไปดึงต้นหญ้าแห้งมาทำบ้านค่ะ Skal dere lage hus til
Nei.
อ๋อ ทำบ้านให้มด เขาบอกจะทำบ้านให้มด <laughs> ดู ดู หลานทำบ้านให้มด นี่ นี่ เดี๋ยวมดมาอยู่ค่ะ <laughs> สร้างบ้านให้มดมาอยู่เขาบอก
Ja. Æsj, kjøle. Se, kile, kile.
เมื่อกี้หลานเขาบอกว่า เขาอยากทำหนัง เขาอยากทำหนังถ่ายหนัง แล้วก็สร้างหนัง แล้วก็ทำเป็นเรื่องโน้นเรื่องนี้ เขาบอกเงี้ย เขาบอกยายค่ะ อยากถ่ายหนังทำ
Jeg må lage en liten dør.
Hva sier du?
Jeg må lage en dør til maurene.
Lage
Dør. Se!
อ๋อยาเขาบอกเขาจะทำประตูให้ให้มดเข้าทำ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 ประตูให้มดเข้า
Der er døra. Men jeg ikke her.
ต้องทำประตูให้มดเข้าด้วยค่ะ เขาบอกทำทางให้มดเดินเข้าไปในบ้าน
Kile, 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 kile. Og så kile mot Å ja. Der. <laughs> At denne kilte meg i ansiktet. Ops.
Hvor skal jeg sette den? Og her, da.
เด็กๆได้ออกมานอกบ้านก็เล่นกันนะคะ ตามประสาเด็กๆ เล่นเพลิดเพลินถึงจะหนาวก็มีความสุข เอาดูสิคะว่าเอลีซะไปเอาอะไรคะ <laughs> เพื่อนๆ นั่น ไปหาต้นหญ้ามาทำบ้านให้มด ทำรังให้มด
Jeg må hente litt gress.
เอาดึงลูกดึง <laughs> ก่อนจะได้น็อกเนาะได้มาแล้วค่ะ ได้หญ้ามาทำบ้านให้มดแล้วค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เอลิซาสวัสดีค่ะสิลูก
Ha det!
เขาพูดเป็นภาษานอร์เวย์ค่ะ ฮาเด <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ